สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอวิธีการใช้งาน GPS ด้านการจัดเก็บข้อมูลแบบพื้นที่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เลือกไปที่ Setup ค่ะ จากนั้นนะคะเลือก Tracks ค่ะ Tracks นะคะจะเป็นคำสั่งการตั้งค่าเส้นทางที่จัดเก็บค่ะ โดย Track Log นะคะคือการตั้งค่าการบันทึกเส้นทาง โดยจะมีด้วยกัน สาม รูปแบบนะคะคือ หนึ่ง. Do not record คือการตั้งค่าไม่บันทึกเส้นทางในหน้าของแผนที่ สอง. Record do not show บันทึกเส้นทางแต่ไม่แสดงค่าในหน้าของแผนที่ สาม. Record show on map การบันทึกเส้นทางและแสดงค่าในหน้าของแผนที่ Record Method นะคะจะเป็นรูปแบบของการบันทึกเส้นทางค่ะ เราจะเลือกกันได้ สาม รูปแบบนะคะ ก็คือ หนึ่ง. Distance สอง. Time สาม. Auto ค่ะ ขึ้นอยู่กับรูปแบบของพื้นที่ที่เราจะจัดเก็บนะคะให้เลือกใช้ให้เหมาะสมค่ะ โดยทางเรานะคะจะเลือก Track Log เป็น Record Show on Map ค่ะ ส่วน Record Method นะคะจะเลือกเป็น Time ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยนะคะเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เราจะจัดเก็บค่ะ เมื่อเลือกเป็น Time นะคะ ตรง Recording Interval นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าเวลาในการจัดเก็บนะคะ สามารถตั้งได้ตั้งแต่ชั่วโมง นาทีวินาทีค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เลื่อนหน้าเมนูหาคำสั่ง Track Manager ค่ะ คำสั่งนี้จะเป็นการตั้งค่าการบันทึกเส้นทางที่เราจะจัดเก็บนะคะจากนั้นนะคะเลือก Current Track ค่ะ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะคะให้เลือกคำสั่ง Clear Current Track ค่ะ เพื่อที่เราจะทำการ Clear Track ก่อนหน้าที่บันทึกไว้นะคะก่อนที่เราจะทำการเริ่มเดินจัดเก็บข้อมูลพื้นที่ค่ะ เมื่อ Clear Current Track เสร็จแล้วนะคะ ให้กดกลับมาหน้าเมนู จากนั้นเลือก Map ค่ะ เมื่อหน้าจอของ Map เปิดขึ้นมาแล้วนะคะให้เราสามารถเริ่มเดินจัดเก็บพื้นที่ได้เลยค่ะ เมื่อต้องการบันทึกพื้นที่ที่เราต้องการจัดเก็บเสร็จแล้วนะคะให้ไปที่เมนู Track Manager ค่ะ จากนั้นเลือกที่ Current Track เลือก Save Track ก็จะเป็นการบันทึกพื้นที่ที่เราจัดเก็บมาแล้วค่ะ ถ้าอยากจะดูพื้นที่ที่เราจัดเก็บมานะคะให้เลือกไปที่ View Map ค่ะ ถ้ากด View Map นะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลในรูปแบบนี้เลยค่ะ